มาใกล้ๆดิ เราใช้เครื่องมือพิเศษของเราครับผมใส่ เขาไม่ใช่เครื่องมือพิเศษเครื่องมือทำเอง นี่นะ เดี๋ยวไป เหมือนนะ เหมือนอยู่นะที่เขาซื้อมา
อืม
เหมือน จะไปนะ อ๋อไม่ผมอ่ะมันก็เลยเอียง แต่วันหลังตัดไว้ อ๋อ ท่อแล้วมันไม่มีตรงนี้ไงมันเลยเอียงไงครับ เอาลืมดูเลยว่าหันไปทางไหน
ใช่ปะ
ไป
อ่าไม่ถ่ายจะหลับอยู่
ถ่ายแล้ว เอียง ไม่ว่าอะไรที่
ยังมาหารดูดิ พอดีแค่ไหน
ไม่ขีดนี่
มันตรงไหมเนี่ยตัวตุ่มขึ้นตัวเดียวนะ
อืม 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 ตรงกับขีด นั่นติดอะไร
ติดนี้วะ
อืมน่าจะ
มันต้องใหญ่กว่านี้
อันนี้ก็เข้าร่องพอดีเลย อืม สูงกว่า เข้าร่อง นี่มันก็สูงไป พอเราจะคว่ำเหมือนเดิมมันก็มองไม่เห็นตัวเลข
อันนี้สูง เนี่ย ไม่เท่ากัน
อืม
ตอนกดเนี่ยไม่เท่ากัน ต้องมาฝั่งนี้หน่อยๆ น้ำหนักลงมาฝั่งนี้เยอะๆ ไม่เข้ากันเลย
อืมเอียงไง
ยังตอนใส่ตอนแรก
อืมเอียงกับเหล็กรองนี่ไง ไม่คิดว่ามันจะเอียงขนาดนี้ อันเก่าอยู่ไหน มามาอีก
เราดูนู่น ตัวโยกมันเอียง ไม่ไม่ดีแล้ว
เดี๋ยวดิมันจะหลุดกันนะ
หื
อ่ะ
งานไม่ได้แล้ว
น่าจะหลุดแล้วนี่ เอาเบอร์สิบสี่
แน่นยัง หื
อืม ทำไมไม่ได้ใช่ไหม
อากามาได้
อืม
มันจะตกหรือเปล่า
ครับ นั่งเลยคุณพี่ ผมเข้าไปอย่างลึกเลยนะ เดี๋ยวลบก่อน วันนี้ปวดท้อง วันนี้จะเอาลงยังไงบ้าง
ผู้ใดเฮ็ด
อื่นครับผม
เดี๋ยวว่างก็โทรบอก
ไปยังไงแล้วทีนี้
ดูงานพรุ่งนี้อีกอ่ะ
น้องอันบ่ เสียเวลาให้ข้าวบ่เฮ็ดให้ก็ได้
มันบอล
เออเออ
ให้มันแล้ว
มันบอลแล้วของเขาแล้ว
จับไว้ก่อนยังไม่
อาจับไว้ดิ มันบอลแล้วของเขาแล้วนี่
ว่าของข่อยบ่อยากเฮ็ดมันแล้วไว้
เฮ็ด จังไดมีติดงานอยู่เฮ็ดจังไดเนี่ย ทำไมไม่ลงอ่ะ
บ่ว่างเลยบ่
ผมสุด
ทุ่มสองทุ่ม
เดี๋ยวดูงานกัน
อ่าเดี๋ยวข้างเขาไปจอดกันเด้อ
เออ
จอดบ้านต่อ
อันอยากได้ตังค์ก็เอิ้นอีหลี
เมื่อวานฝนตกไง
อันอยากได้ตังค์ก็เอิ้นว่าให้หมดนั่นล่ะ คันบ่แล้วก็บ่ได้ให้มันล่ะ เฮ็ดแล้วสิเฮ็ดจ่ายไปแล้วสิเฮ็ดยามใดวะจ่ายตังค์แล้ว
เออ ไอ้ก้อนว่าไดว่าไม่เงินเสียอะไรดินี่
เว้าอีหลีจังซี่ล่ะ ตรงนี้ก็เรื่องนั้นแล้วเฮ็ด ก็สิล้างอิหยังให้ก็บ่เฮ็ด ได้ตังค์ก็โทรเอิ้นเอา
อยากได้ เอา อุ๊ย อืม อุ้ยขาดทาง
ลงแล้ว
เป็นไง พอดีไหม โอ้
มันปิ่นอย่างเงี้ยฝั่งเนี้ย
เยอะไปอีก
เออ เมื่อกี้ก็พอดีแล้วแต่ตัวเองกดเยอะเกิน น่าจะบอกพอแล้ว
อ่ะจับ เดี๋ยวเข้ามาหน่อย เดี๋ยวเข้ามา ทำไมมันเสียงเงี้ย
อ๋อยัง ดูดิมันมันลงอะไรมันลงไม่สุดวะ ได้ไหม
อีก ไอ้นี่มันไม่เข้าเนี่ยไอ้มัน เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
มันก็อยู่ประมาณนี้ไม่ใช่เหรอ
มันต้องเอาคอนี่เข้าให้ได้อุ้ยจะหลุดแล้วเนี่ย
จะเด้งมันเด้งออกเนี่ยเนี่ย
เออ
<laughs> มันด้านออกอะ
ดันดีดลูกตานะ
เออ
ดูดิเนี่ยมันไม่เข้าตรงนี้อ่ะเนี่ยมันจะดันมันจะดัน
ดันออกเนี่ย แม่มันดันออกวะ
อย่างไง ทำไมไม่เข้าไปวะ
ตัวเองต้องอัดฝั่งนี้ให้เข้าสูตรอ่ะมันจะได้
เอาเอานี่มา
ตัวเองไปอัดออกอีกทีไง
เราจะอัดยังไงให้มันเข้าไปวะ
กดลงเรื่อยๆให้มันเข้า ใส่ผิดด้านหรือเปล่าวะ
จะบีมาทายสิ จะบีมาทาย
มือกันเลยวะ ไม่เข้าอ่ะ มันได้แค่นั้นอ่ะ
เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว
อ่ะ ได้แล้ว ตรงนี้ไม่ต้องอัดออกแล้วข้างหลัง
อย่างนี้ต้องอัดคืนนิดนึง
เออลงเยอะเกิน
เอาจับ ไม่ต้องใส่อันนี้เลยอัดแบบนี้เลย
ไม่ใช่มันลงเยอะล่ะ
ลงก็ชนเลย
ลงหรือเปล่า
ดูดิดูดิ ใช้ยากจริง
ไม่ลงอะไรเลย
ลงดิชน ให้มันชน
ตัวเองกดยังไม่ลงเลย
อ๋อพี่ดูแล้วเราต้องใส่
ต้องใส่ที่มันเป็นรูเออ
บ่า
นั่นแหละ
เล็กกว่านี้หน่อย อย่าให้ยางมันลงให้แต่เหล็กให้แต่เหล็กท่อนมันลงไง แค่ตัวเดียวนี่ก็ยากจังเลยวะ จะเสร็จที่เขาไหมวันนี้
หมดได้ไหม มันลงเยอะแล้วเนี่ย
นะลงเยอะ
ไม่ดูเลยเหรอ
ดูแต่ด้านบนมัน ออกอีกแล้ว อะไรกันวันนี้
กดลงเยอะไงตะเกีย
เหล็กปองอยู่ไหน โอ้โหดันไปดันมา อะไรกันเนี่ย
เราไม่ดูเองไงตัวเองไปดูทำไมด้านบนไม่ต้องไปดูดูด้านล่าง ต้องเอาอะไรมาลองไหมเนี่ย
ไม่
มันไม่เท่ากันนั่นน่ะ ข้างมากดมือข้างเนี่ย
ยกมา ยกขึ้นมา
มันก็หลุดแต่บอกนี่เอาให้มัน เต็มหน้ายางดีเออ
เอาแต่นี้ไป เอาแต่นี้อัดไป ไม่ต้องเอาตัวแกนไปนะ เอาแต่ยางลงไปใช่ไหม
อืม
คราวนี้ได้แน่นอน เป็นไง ลงไหม
พอแล้ว อืมไม่ลงอ่ะ
ฮะ
ไม่ลง ฝั่งนู้นอ่ะไม่ลงฝั่งนี้อ่ะลงแยงอ่ะ
ไม่ลงก็ต้องเต็มหน้าดิ
มันลงข้างเดียวอ่ะดูดิลงแต่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่ลง
อืม ไม่ลงก็เต็มหน้า นี่ก็เต็มหน้าก็ถูกต้องแล้วนี่
มันไม่ตรงอ่ะ มันไม่ตรงแต่แรกแล้ว
เอาใหม่สิ
เอาละ
ลงไหม
อืมลงแล้ว
แต่ก็ยังลงไม่ดี
เออ
เป็นไง
ยังลงไม่ดี ยังไม่มิดเลยฝั่งนู้น
โอ้ย
ตรงนี้มิดแล้ว
ยังไงเนี่ย
<laughs> มันเอียงไง อันเนี้ยมิดแล้วได้แล้วแต่เลยฝั่งนี้
โอ้ อัดเต็มหน้าไป อัดเต็มหน้าไปใหม่ แล้วค่อยดันใหม่ ไม่ได้เลย
อืมพอพอพอ
ลงไหม
ลงแล้ว พอดีเลย
ทีเนี้ย เราดัน ดันออก
ยาวเยอะอีกแล้ว
อย่าให้มันออก เราจะต้อง ต้องนี่ใส่ตัวนี้กันไว้
แค่นั้นเนี่ยตัวเองใส่แต่ตัวกลางไง
ทีนี้ เอาเล็ก เล็กกว่านี้มีไหม นี่ ส่องไฟดิ อ่ะ โอเค
ต้องดานอีกแล้วเดี๋ยวก็ยางตัวนั้นก็โผล่มาอีก
ไม่เราใส่กันแล้วเนี่ยมันโผล่ไม่ได้
โอเค
อ่ะ เหล็กนี่ อ่ะ จับดิ
ไม่แค่นั้นนั่นจะ
ใส่ กันไว้แล้ว
ดูดิมองเห็นไหมเนี่ย อีกนิดนึง
อ่ะมันบานแล้ว
พอพอ
น่าจะได้เท่านี้แหละ
เอาแค่นั้นพอได้แล้วโอ้โห
ออกอีก
ประมาณนี้แหละได้แล้ว
เหมือนจะปิ้นอยากจะออกอีกนะเนี่ย
อืมมันยางนี่มันไม่อยู่มันลื่นจระบีเปล่า
เดี๋ยวเรา
มันไม่ตรงอ่ะฝั่งเนี้ยเนี่ย มันเบี่ยงมาฝั่งนี้เยอะยางอ่ะ หัวยางอ่ะ เห็นไหม เนี่ยหัวยางเนี่ยมันมาเตลิดมานี่เยอะ
อืม
แล้วมันจะเข้าเองอ่ะ มันก็เอียงอ่ะ
ยังนิดหน่อย
เนี่ยดูดิมันเข้าไม่เท่ากันนะ ดูยางไหมเนี่ย
ไม่ถ่ายจระบีไม่เข้า
อืม
อ่ะเอาเหล็กออกแผ่นนึง
ทานนิดหนึ่งอ่ะไม่ทานเยอะ
ไม่ชอบ
ไม่เข้าอ่ะ มาจระบีทาก็ได้ ไม่ทานก็
สเปรย์
ฮะ
สเปรย์มาดีกว่า
เดี๋ยวมันก็ล่วงใจหัวหรอก ยางยางอีกหน่อยนึง ยางเด้งขึ้นเลย ยางมันตึงมันตีขึ้นว่ะ มันไม่เท่ากันอะเองมันลง อืมพอแล้วยางขาดแล้ว ยางขาดแล้วเอง ปีนออก ทำไมไม่ตรงวะ แค่ตัวนี้ยากเย็นแท้ พอพอพอ พอแล้ว โอ้โอ้ย
อืมถึงจะอยู่
อืม
แต่ว่าแกนเหล็กมันต้องออกมาอีก
ได้แล้ว แกนเด็กนะ
เนี่ย ไม่งั้นเราเราจะ ใส่ไม่ยากนะ
ใช่เยอะของเก่ามันอยู่ไหนวะ
เออ แกนเหล็กต้องออกอีก แต่ที่จะจับ
โอ้ยว่าจะโทรมาถามว่า ผ้าเบรกผ้าเบรกซื้อมาจากบาท ฮะ
ฮะ
ผ้าเบรกหน้าซื้อมาจากบาท
อยากเดิน มีบ่ของเชฟ
อ๋อซื้อเคยซื้อว่าเปลี่ยนซื้อมาใช่
ไอ ใส่ของอีซูซู
อันละซื้อมา
แปดร้อยถึงพันนี่แหละ
ฮะ
แปดร้อยถึงพันนี่แหละมั้ง
ว่าจะสั่งออนไลน์มา ไม่ใช่เบอร์เดียวกันบ่
เบอร์เดียวกันเหรอ
เบอร์ใดก็ได้มันบ่ เบอร์ยังไง
ของปีสิบสองที
เปลี่ยนเกียร์จานพร้อม คิดว่าน่าจะเบิดละมั้ง
นี่ได้ไม่โฟแล้วแต่ว่าอันนี้แค่ยางขอบนอกเฉยๆ เจ้าของ
ไม่รู้มันยังไม่ได้อัพ